สวัสดีครับสวัสดียามัเช้านะครับผมสวัสดีครับแฮปปี้
คร บ เดี๋ยว
ครับสวัสดีนะครัับผม
คร บผม
เดี๋ยวเช้านี้พ่อควานก็จะมาป้อนออเดอร์ของคุณแม่หนึ่งนะครับผมนะคุณแม่หนึ่งบอกว่าป้อนออเดอร์ให้แฮปปี้สิบห้าขวดนะครับแต่พ่อควานจะให้น้องแฮปปี้สิบขวดนะครับแล้วก็ให้แม่ชมพู่ห้าขวดนะครับคุณแม่นะครับอ่ะ เดี๋ยวให้ควานเหลาจัดการเลยครับขอบคุณครับรอๆก่อน
ครับแล้วครับ
ครับอาปากสูงๆโอ้ อาปากสูงมากเลยครับ
เอา
ควานเราจะถึงไหมน้อยขนาดออนนิวออนนิวว่าตัวเล็กยังป้อนไม่ถึงนะครับ ต้องจับงาด้วยคนเราจับงาข้างหนึ่ง จับงาข้างหนึ่ง
กดที่สองนะครับ เอา
อย่าเลือกลังเออ โอ้โตเป็นหนุ่มแล้วครับแม่หนึ่งครับนี่ นะครับสุดหล่อของเราอร่อยไหมลูกอร่อยไหมครับ
อร่อยไหม
นี
กดที่สาม่นะครับ
นะครับผม ขอบพระคุณแม่หนึ่งมากๆครับผมขอให้คุณแม่หนึ่งนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับผม นะครับขอบคุณที่มาเอ็นดูลูกชายสุดหล่อนะครับผม น้องแฮปปี้นะครับผมเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับปีนี้ก็จะเข้าเจ็ดขวบแล้วนะครับผม สมบูรณ์มากนะครับ
กดที่ห้านะครับ
ครับผมอ่ะดูใกล้ๆอ้าปากหน่อย
ไหนดูดูฟันหน่อยเร็ว
มีฟันไหมเนี่ย
ดูฟันหน่อยเร็ว
ฟันขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ไม่ขึ้นครับ
ยังไม่ขึ้นนะครับ
<laughs>
ไหนดูลิ้นนะครับนี่ลิ้น เออ <laughs> คือพอหนุ่มรูปงาม หน้าใหญ่มากนะครับผม กินจุกๆไปเลยนะครับวันนี้ก่อนออกไปทำงานนะครับขอบพระคุณแม่หนึ่งมากๆนะครับผม นะครับก็ตอนแรกว่าจะให้ออนิวป้อนครับแต่คงป้อนไม่ถึงนะครับผม ก็เลยอ่ะรอควานเหลามาพอดีนะครับ
เล่นอย่างนี้เฉยไปเลย
หวานเจี๊ยบ
คนที่แปดนะครับ
ครับ อร่อยยามเช้าเลยนะครับผม กินเสร็จเราเราไปให้แม่ชมพู่ด้วยนะครับห้าขวดนะครับ นะครับเพราะว่าพ่อควานก่อนหน้านี้ก็ลองให้แม่ชมพู่กินดูแล้วนะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ลองให้กินทุกวันนะครับผม
คนที่เก้านะครับ
ครับ อืม
คนที่สิบนะครับผม
ครับ ดูอ้าปาก งางาดูงา ครับผมขอบคุณแม่หนึ่งครับผมครบแล้วนะครับของแฮปปี้นะครับผมขอบคุณครับลูก
ขอบคุณครับ
ครับเลย ครับสวยๆเสียงหวานๆ ครับผมเดี๋ยวเราไปรอดูชมพู่ต่อครับผม
ครับ
อ่านะครับต่อไปเป็นของแม่ชมพู่นะครับชมพู่สวัสดีครับลูกเสียงหน่อยเร็ว ครับผม นะครับเดี๋ยวเราจะให้แม่ชมพู่ห้าขวดนะครับผม นะครับแม่ชมพู่ก็จะกินสไตล์นี้เลยนะครับ นี่นะครับขอบพระคุณคุณแม่หนึ่งนะครับผม นะครับกินสไตล์เดิมนะครับของแม่ชมพู่นะครับผม
สองนะคะ
นะครับ ก็จะได้ไปบำรุงลูกน้อยด้วยนะครับไหนดูสิ ไอตัวเล็กของเรา เมอรี่ วันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำให้เลยนะครับเดี๋ยวให้เดดออกก่อนนะครับผม นะครับขอบพระคุณแม่หนึ่งนะครับขอบพระคุณคุณแม่ที่เอ็นดูน้องๆนะครับ นะครับครอบครัวของพ่อควานนะครับผม ขอคุณแม่เฮงๆรวยๆปังๆนะครับผม คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับทำกิจการใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผม นะครับขอบพระคุณแม่หนึ่งครับ เมอรี่บอกว่าให้ผมหน่อยครับให้หนูหน่อยครับพี่นิว นี่ให้หนูกินหน่อยครับพี่นิว ยังเดี๋ยวรอกินนมแม่เลยลูกหนูอ่ะอุ้ย ไอ้เหี้ยชูงวงได้อ่ะบนสูงบนสูง บนสูงก่อนบนสูงเอออ่ะอ่ะบนสูงชูงวงก่อน
งวงก่อน
บนสูง
งวง
อ่ะบนสูง บนสูงบน สูงบนเมอรี่สูงบนสูง เออ
สวัสดีห้านะคะ
ครับขวดที่ห้านะครับผม แฮปปี้ก็อยู่ด้านหลังนะครับผม นี่นะครับคุณแม่ของเราก็กินนมอย่าง สบายใจเลยนะครับผม นี่อ่ะขอบคุณค่ะลูกชมพู่ จ้าหน่อยลูกแม่ชมพู่ ครับผม นี่นะครับขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่หนึ่งด้วยนะครับผมนะครับขอบคุณที่มาเอ็นดูนะครับ มาป้อนนมนะครับน้องแฮปปี้น้อง กับแม่ชมพู่ของเรานะครับไปเล่นอะไรมานี่ลูก อ่ะบนสูงก่อนบนสูงบนสูงชูงวงก่อนบน ไหนชูงวงก่อนบนสูงบน สูงก่อน ไหนสูงยังไง โอ้ยหิวหิวสงสัยหิวนะครับผมอ่ะขอบคุณแม่หนึ่งนะครับผมสำหรับออเดอร์เช้านี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ